โอ้เวียงพิงค์ดังเวียงสวรรค์ สวยกว่าถ้อยคำเสกสรร ที่พรรณนาเปรียบเปรย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้นได้เลย เฮานี้สุดหาถ้อยเอ่ย เปรียบเปรยงามนั้นได้นา หากใครแม้นเที่ยวไปได้เห็นสักครา เขาคงจะจำติดตาตรึง
สวัสดีเจ้า Wanda Wonder อัศจรรย์วันดา วันนี้พาทุกคนมาบุญ 9 วัดกั๋นเจ้า ดอยสุเทพเป๋นศรี ประเพณีเผาป่า โคโรนากำลังมา อะหยังนักหนานครพิงค์ อู้เล่นบ่ได้นะเจ้า แต๊ๆ แล้วคำขวัญก็คือว่า ดอยสุเทพเป๋นศรี ประเพณีเป๋นสง่า บุปผชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์เจ้า เจ้า สถานการณ์ช่วงนี้ของบ้านเมืองเฮาอะ ก็ตึงเครียดเนาะเจ้า บ่ว่าจะเป๋น PM 2.5 หรือว่าโคโรนาไวรัส หรือว่าโควิด-19 นะเจ้า คือเฮาดูข่าวไปเฮาก็เครียดเนาะ วันดาก็อยากจะเป๋นตั๋วแทนนะเจ้า เป๋นสะพานบุญ พาทุกคนมาทำบุญ 9 วัด ขอหื้อทุกคนได้บุญเสมือนกับได้มาด้วยตั๋วเองนะเจ้า วันนี้เฮามาเริ่มต้นวัดแรกตี้วัดพระธาตุดอยสุเทพนะเจ้า ก่อนตี้จะขึ้นไปบนวัดพระธาตุ เฮามาสักการะครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยกั๋นก่อนนะเจ้าทุกคน เจ้า หลังจากตี้เฮาได้อยู่ตี้วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วเนาะ ก็ใผตี้มีจิตศรัทธานะเจ้า จะเดินขึ้นก็ได้นะเจ้า หรือว่าจะเป๋นขึ้นรถรางไฟฟ้าก็ได้ หรือว่ากระเช้านั่นเองเจ้า แต่สำหรับวันนี้เฮาอะมาตึงเก้าวัดก่อนเนาะ เฮาขอออมแรงไว้ก่อน เฮาขึ้นรถรางไฟฟ้าดีกว่าเจ้า สำหรับค่าใช้จ่ายนะเจ้า ก็คนละ 20 บาทเจ้า ป้า เดี๋ยวเฮาไปขึ้นรถกั๋น
หื้อเปิ้นได้จื้นใจ๋ตี้หมู่เฮาหมู่คุณ เตวบุตรเตวดาเปิ้นมาอุดหนุน อันก๋านทำบุญตึงบ่มีวันปูดตื้น
ทุกคนเจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่ในรถรางแล้วนะเจ้า ก่ำลังเลื่อนขึ้นนะเจ้า ตื่นเต้นขนาดเลยเจ้า
เย็นอกเย็นใจ๋ อายุมั่นขวัญยืน
ตอนนี้เฮาถึงด้านบนของวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะเจ้า ไปกั๋นเจ้าทุกคน
ใจ๋บานใจ๋จื้น ปันใหญ่ปันสูง ปี๋ใหม่เมืองเฮาก็มาเถิงแหมแล้ว งามตึงดอกแก้ว งามตึงดอกหางนกยูง
ตอนนี้เฮาขึ้นมาด้านบนนะเจ้า ของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะเจ้า ตังบนเนาะ ร่มเย็นขนาดเจ้ากู้คน
น้ำส้มป่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้ เย็นอกเย็นใจ๋ อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีกิ๋นดี ตึงยามนอนยามตื่น ใจ๋บานใจ๋จื้น ปันใหญ่ปันสูง
เจ้า หลังจากตี้เฮาทำบุญถวายสังฆทานแล้วนะเจ้า เฮาก็จะมาเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุสามรอบตวยกั๋นนะเจ้า โดยตี้ตี้เนี่ยเปิ้นจะมีกำเวียนเทียนเนาะ แจกสำหรับทุกคนนะเจ้า มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยเจ้า มา เฮาไปเวียนเทียนกั๋น
กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว กำขันสลุงน้ำส้มป่อยไปดำหัว กำขันสลุงน้ำส้มป่อย
เจ้าทุกคน ต๋อนนี้เฮาเวียนเทียนครบสามรอบแล้วนะเจ้า เจ้า ทุกคนเจ้า หื้อทายว่าต๋อนนี้อยู่ตี้ไหน ใผตี้เกยมา เห็นดอกมะลินักๆ ขนาดนี้ ก็คงจะฮู้แล้วนะเจ้าว่าตี้ไหน ใผตี้ใค่ได้โจ้คใค่ได้ลาภ หรือว่าใค่ได้อะหยังตี้เฮาปรารถนาไว้ หื้อมาขอตี้นี่ได้เลยเจ้า องค์หลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาเข้าไปไหว้พระกั๋นเนาะ
ไปเต๊อะใจ๋อ้าย กำกึ๊ดใจ๋จาย จุได้จุดี ฮักกั๋นบ่ตันป๊น
พอเฮาไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว เฮาก็เอาธูปไปปักตี้กระถางตี้เปิ้นเกียมไว้หื้อนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะไปเคาะระฆังเนาะ ตามมานะเจ้า
ใจ๋เจ้า ความฮักของเฮาหมดเสี้ยงแล้วหรอ ฮักหวานมาขมแล้วหนอ ขอหยุด ขอปอฮักต่อบ่เอา
เจ้า กู้คนเจ้า วันนี้โจคดีขนาดเจ้า ตี้วันนี้เฮาจะได้มีโอกาสปิดทองตี้ลูกนิมิตเนาะ พอมาถึงนะเจ้า เฮาก็บริจาคสตางค์นะเจ้า แล้วก็หยิบแผ่นทองคำเปลวตี้นี่ แล้วมาปิดทองได้เลยนะเจ้า อันนี้เป๋นบุญใหญ่บุญหลวงเน่อ ตั้งแต่สมัยเฮาเป๋นละอ่อนน่ะ เฮาก็จะได้ยินคนเฒ่าคนแก่บอกเนาะว่า โอ๊ย เปิ้นสร้างวัดสร้างวิหาร เปิ้นจะมีก๋านฝังลูกนิมิตอี้นะเจ้า เฮามาตี้วัดพระธาตุดอยคำรอบนี้ เฮามีโอกาสดีนะเจ้า ตี้เฮาได้ปิดทองตี้ลูกนิมิตนะเจ้า
บ่เมินเต้าใดอ้ายก็เปลี่ยนแปลง
เปิ้นบอกกั๋นว่า เฮามีโอกาสได้ปิดทองลูกนิมิตเนี่ย แค่เตื้อเดียวเนี่ยก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้วเจ้ากู้คน บุญใหญ่บุญหลวงขนาดเจ้า
เอาคืนไปเต๊อะใจ๋อ้าย กำกึ๊ดใจ๋จาย จุได้จุดี ฮักกั๋นบ่ตันป๊นปี๋
เจ้า หลังจากตี้เฮาได้ปิดทองลูกนิมิตแล้ว เฮาก็จะได้ตี๋ก๋องนะเจ้า ความเชื่อก็คือก๋านตี้เฮาได้ตี๋ก๋องเนี่ย เฮาจะมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็บ่ว่าจะทำธุรกิจ หรือว่ารับราชการ หรือว่าบ่ว่าจะเป๋นงานอะหยังต่างๆ เนี่ย ก็จะโด่งดัง มีชื่อเสียงในด้านที่ดีงามนะเจ้า
บ่ฮักต่อบ่เอา เอาความฮักอ้ายคืนไป เอา
วัดพระธาตุดอยคำ สร้างขึ้นในรัชสมัยพญากือนา กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา ปัจจุบันมีจื้อเสียงอย่างมากในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์หลายต่อหลายครั้ง ที่มีผู้เดินทางมาขอพรบนบาน แล้วประสบความสำเร็จ เช่น ถูกหวยรางวัลใหญ่ ก๋านงานสำเร็จ และได้เดินทางปิ๊กมาถวายดอกมะลิเพื่อแก้บน อันนี้เป๋นความเชื่อส่วนบุคคลนะเจ้า ก๋านบนบานด้วยดอกมะลิ เปิ้นบอกว่าแล้วแต่ว่าเฮาจะบนบานดอกมะลิทั้งหมดกี่พวงนะเจ้า บางคนแก้บนด้วยดอกมะลิเป๋นแสนพวงก็มีเจ้า เจ้า กู้คนเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เฮาอยู่ตี้วัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรมนะเจ้า วัดนี้วันดาบ่ได้มาเมินละเจ้า เป๋น 10 กว่าปี๋ละ มาตั้งแต่สมัยเป๋นสาวจี๋อะ จ๋นไปเฮียนพยาบาลตี้นครสวรรค์ แล้วก็วันนี้โอกาสดีเจ้า ตี้ได้มา เพราะว่าเฮามาทำบุญเก้าวัดเนาะ กู้คนเจ้า บ่าเดี่ยวเนี่ย โรคมันระบาดเนาะ โควิด-19 นี่นะ อยากหื้อกู้คนตั้งสติดีๆ นะเจ้า เฮาสามารถจะไปตี้ไหนได้ แต่เฮาก็ต้องระมัดระวังตั๋ว ออกกำลังก๋ายนะเจ้า คืออย่างวันดามาวันเนี้ย เกียมตั๋วมาเนาะ เปิ้นว่าอัน โอ้ เฮาจะมาไหว้พระเก้าวัดอี้เนาะ ผ่อละเจ้า เกียมมาเจ้า มีน้ำนะเจ้า มีวิตามินซี อันนี้บ่ได้โฆษณาหื้อเปิ้นเน่อ อันนี้คือของเปิ้นดีแต๊นะเจ้า แล้วก็อันแอลกอฮอล์เจลเจ้า แล้วก็แอลกอฮอล์เจลนี่ก็บ่ได้ขายนะเจ้า อันซื้อมาใจ๊เนาะ แล้วก็ขนมพร้อมเจ้า น้ำตาลตกเจ้า กู้คน ปี๋ใหม่เมืองปี๋นี้นะ เฮามาทำบุญเก้าวัดตวยกั๋น ถึงเฮาจะบ่ได้เล่นน้ำเนาะ ก็บ่เป๋นหยัง ถือว่าวันนี้เฮาได้มาทำบุญ เปรียบเสมือนว่าเฮาได้มาตวยกั๋นเน่อ เดี๋ยวเฮาไปดูบรรยากาศตังในกั๋นเจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปไหว้พระในอุโมงค์กั๋นนะเจ้า กรุณาแต่งกายหื้อสุภาพนะเจ้า วันนี้วันดาก็สุภาพเรียบร้อยขนาดเจ้า ประหนึ่งว่าแม่อ้ำมาเลยเนาะ
ถึงจะอยู่ถิ่นแดนแคว้นใด ถึงจะอยู่ถิ่นแดนแคว้นใด เฮาฮักกั๋น เฮาหันใจ๋ เฮาฮู้ใจ๋ในหมู่เฮา ฮ่วมงานบุญสุนทานทุกบ้านงานปอย ฮ่วมฮีตฮอย กษาหื้อหมู่เฮา ประเพณีทุกปีดีเด่น วัดวา
ไหว้พระเสร็จแล้วนะเจ้า อันนี้จะเป๋นบรรยากาศภายนอกอุโมงค์นะเจ้า ตังในอุโมงค์ตะกี้เย็นขนาดนะเจ้ากู้คน ต้องลองมาไหว้พระด้วยตั๋วเก่าถึงจะฮู้นะเจ้า วัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรม ตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ตี้นี่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพญาเม็งราย ราวๆ ปี๋พุทธศักราช 1839 ซึ่งถ้านับรวมวันนี้ก็ราวๆ 700 กว่าปี๋แล้วเจ้า ต่อมาพญากือนาทรงสร้างอุโมงค์ตี้นี่เพื่อหื้อพระมหาเถราจารย์ได้ใจ๊เป๋นตี้วิปัสสนากรรมฐาน ก๋ำแปงภายในจึงเป๋นหลายช่องทางหื้อเดินทะลุกั๋นได้ แล้วก็ยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังตี้มีความเก่าแก่อยู่ตังในอุโมงค์ตวยเจ้า นักท่องเที่ยวตี้มาทำบุญไหว้พระจึงชอบจะมาเดินชมความสวยงามภายในอุโมงค์ของตี้วัดนี้เจ้า
คือคนชมนิยม
เจ้า พอเฮาเดินบันไดลงมานะเจ้า บริเวณด้านขวามือของเฮา เตียวไปตางในจะเป๋นบ่อป๋าขนาดใหญ่นะเจ้า เฮาสามารถตี้จะไปหื้ออาหารป๋าได้ ป๋ามีนักขนาด ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า แล้วก็สถานที่ตี้นี่ถือว่าเป๋นวัดป่ากลางเมืองเจียงใหม่ มีความร่มรื่นนะเจ้า แล้วก็จะเป๋นตี้เข้าค่ายพุทธธรรมเนาะของเด็กๆ บ่ว่าจะเป๋นประถมมัธยมนะเจ้า สมัยก่อนต๋อนวันดาเป๋นละอ่อนเนี่ย ก็เกยได้มาเข้าค่ายตี้นี่เจ้า บ่ว่าจะเป๋นก๋านบวชพระบวชเณร ก็สามารถจะมาตี้วัดนี้ได้เหมือนกั๋นเจ้ากู้คน กู้คนเจ้า บ่ต้องกักตุนสินค้าอะหยังสักอย่างเน่อ เพราะว่าตลอดตางตี้วันดาเตียวมานี่นะ ของกิ๋นอะหยังปะเลอะปะเต๋อเจ้า แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้เฮาเถิงบริเวณบ่อป๋าแล้วเนาะ ก่อนตี้เฮาจะไปหื้ออาหารป๋า เฮาก็ซื้ออาหารป๋าเนาะ ก็เป๋นก๋านบริจาคสตางค์จ้วยวัดตวยนะเจ้า แล้วก็หื้ออาหารป๋ากั๋นเนาะกู้คนเนาะ บ่าเดี่ยวนี้สมัยก่อนน่ะ นกพิราบจะนักขนาดเลยเนาะ บ่าเดี่ยวนี้ตางวัดเปิ้นติดป้ายแล้วเจ้าว่า ห้ามให้อาหารนกพิราบอี้เนาะ เพราะว่าซ้ำหื้อเปิ้นก็ซ้ำมานักนะเจ้า
น้ำใจไมตรี เหมือนน้องเหมือนปี้นี่แหละ
นี่ทุกคน อาหารป๋าพร้อมแล้วเจ้า เดี๋ยววันดาจะลงไปเซาะไก่กิ๋น โอ้ บ่ใจ้ หื้ออาหารป๋าเจ้า
หมู่เฮา หมู่เฮาจาวเหนือ เฮาต่างฮักเครือเจื้อจาติหมู่เฮา ถึงจะอยู่ถิ่นแดนแคว้นใด
กู้คนเจ้า เฮามาแวะกิ๋นข้าวตอนก่อนเนาะ ไหว้พระเก้าวัด ถ้าบ่แวะกิ๋นข้าวก็จะบ่มีแฮงไหว้พระวัดต่อไปนะเจ้า ตี้นี่เป๋นร้านแนะนำเลยนะเจ้า สำหรับกับข้าวเนาะ เปิ้นจะเน้นเป๋นอาหารใต้นะเจ้า ถ้าใผตี้มักแบบรสชาติแบบอาหารใต้นะเจ้า แนะนำตี้นี่เลยเน่อ แก๋งไตป๋าตี้นี่คือเด็ดมากเจ้า เฮาไปกิ๋นข้าวกั๋นเจ้า
เจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองใจ
อันนี้เป๋นข้าวผัดนะเจ้า แล้วก็อันนี้น้ำพริกกะปิปลาทูทอด ผักละทอดเจ้า หรือว่าชะอมจุ๊บไข่นะเจ้า แล้วก็อันนี้แก๋งไตป๋าเน่อ น่ากิ๋นขนาด เดี๋ยวนี้ใค่อยากข้าวขนาดเจ้า กิ๋นหมดแน่นอนเจ้าทุกคน แล้วก็ก่อนตี้เฮาจะกิ๋นอะหยังเนาะ บ่ลืมเจ้า แอลกอฮอล์เจลล้างมือเน่อ เจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้วัดชัยมงคลเจ้า แค่ฟังจื้อก็เป๋นสิริมงคลแล้วนะเจ้ากู้คน ตี้นี่นะเจ้า เปิ้นจะมีก๋านปล่อยสัตว์ต๋ามวันเกิดนะเจ้า อันนี้ปล่อยสัตว์ต๋ามวันเกิดคือ เช่น เฮาเกิดวันจันทร์นะเจ้า ก๋ำลัง 15 ควรปล่อย 15 ตั๋วเนาะ ความเชื่อก๋านปล่อยชีวิตสัตว์เพื่อทำบุญ เช่น ปล่อยป๋าไหล หมายถึงก๋านเงิน ก๋านงาน ก๋านเฮียนจะราบรื่นนะเจ้า ปล่อยป๋าหมอ หมายถึงเพื่อสุขภาพแข็งแรงไร้โรคภัย และปล่อยป๋าดุก หมายถึงศัตรูคู่แข่งแพ้พ่ายนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเนาะว่าวันดาเนี่ยควรจะปล่อยอะหยัง
เมืองพระโลวัดเจ้าแฮรุ่งเรือง พระบาทมิ่งเมือง เมืองแป้งามแต๊เสี้ยมใจ๋
ทุกคนเจ้า ของวันดาเนี่ยเลือกเป๋นชุดรวมนะเจ้า คือป๋าหลายชนิดรวมกั๋นทั้งหมด 17 ตั๋วเนาะ พอเฮาได้ป๋ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป๋นจุดตี้พรมน้ำ เป๋นน้ำขมิ้นส้มป่อยนะเจ้า เป๋นความเชื่อของคนเมืองล้านนาเฮาเนาะ
สุขใจ๋
เฮาไปปล่อยป๋ากั๋นเจ้า ไป ทุกคนเจ้า ด้านในจะเป๋นศาลของเจ้าแม่กวนอิมนะเจ้า ระหว่างทางตี้เฮาเดินไปจะไปปล่อยป๋าเนาะ จะเป๋นบรรยากาศรอบๆ นะเจ้า มีตู้รับบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือตวยเนาะ บริจาคโลงศพ บริจาคหินดินทรายได้หมดเจ้าทุกคน
สวยดีน้ำตกตาดเมย
ทุกคนเจ้า พอมาถึงตี้นี่เนาะ ก็จะมีกำอธิษฐานนะเจ้า ตี้ตางวัดเปิ้นเตรียมไว้หื้อเนาะ คือเฮาจะไปสวดตังลุ่มนะเจ้า เวลาเฮาปล่อยป๋าเนาะ มันมีหลายภาษาเนอะกู้คน มีภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป๋นภาษาจีนนะเจ้า แล้วก็ภาษาไทยเจ้า ดีงามขนาด
เชียงแสนแดนแคว้นเก่างามดังเกย ฟ้าชุ่มลมเชย ไผเกยไปแล้วม่วนใจ๋
เธอไปเยียนมันจะกำนี่ฉันก่อ
พะเยาเมืองงามเหมือนเก่า แอ่วกว๊านพะเยา พระเจ้าตนหลวงตนใหญ่
สาวงามนามดอกคำใต้
ทุกคนเจ้า ต๋อนนี้ได้ปล่อยป๋า 17 ตั๋วเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ฮู้สึกมันแน่นใจ๋ขนาดเลยเนาะ เพราะว่าตี้นี่อะ เปิ้นได้มีคาถานะเจ้า แล้วก็วิธีก๋านตวยแบบว่าเฮาต้องทำอย่างใดเนาะ เพราะว่าตี้ผ่านมาเวลาเกยปล่อยป๋าก็จะอธิษฐานแบบกึ๊ดเอาคนเดียวแล้วก็ปล่อยไปเลย แต่ตี้นี่อะ เปิ้นบอกตั้งแต่ขั้นตอนว่าตั้งนะโมสามจบ แล้วก็เอามืออะจุ่มเข้าไปสัมผัสตั๋วป๋าทุกตั๋วตี้เฮาตั้งใจ๋จะปล่อยเนาะ โอ้ เยี่ยมขนาดเจ้า มันมีป๋าเยียนในหั้นตวยอะ ป๋าไหลอะ คือต้องเอามือไปสัมผัสเปิ้น แล้วก็เหมือนบอกหื้อเปิ้นนะเจ้าว่าเฮาจะปล่อยเปิ้นนะเจ้า แล้วก็คาถาแล้วก็กำอู้อะเจ้า มันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มันแน่นใจ๋ขนาดเจ้ากู้คน ลองมาตี้นี่นะเจ้า วัดชัยมงคลเจ้า ปล่อยป๋าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้ามาไหว้พระในวิหารกั๋นนะเจ้า
เมืองหมอกครึ้มคือแม่ฮ่องสอน มีม่านดอยซ้อน ซ้อนแซมสลับเหลี่ยมผา
เจ้า เฮาไหว้พระพุทธรูปเรียบร้อยแล้วนะเจ้า บริเวณในวิหารนี้หากเข้ามานะเจ้า เจิญทุกท่านมาทำบุญนะเจ้า บริจาคค่าน้ำค่าไฟเนาะ หรือว่าบริจาคเพื่อพระภิกษุสามเณรตี้อาพาธได้นะเจ้า แล้วก็แหมมุมนึ่งนะเจ้า ก็มีมุมถวายสังฆทานนะเจ้า จะมีพระนะเจ้า ตี้เปิ้นประจ๋ำอยู่ตี้นี่ หื้อเฮาได้ถวายสังฆทานกั๋นเจ้า ปะ กะเดี๋ยวเฮาไปวัดต่อไปกั๋นนะเจ้า
เจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้วัดเจียงมั่นนะเจ้า จะฟังจากจื้อก็ฮู้เนาะว่าคนตี้มาทำบุญตี้นี่ต้องก๋านความมั่นคงในชีวิตนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นในเรื่องของหน้าที่งานหรือว่าธุรกิจนะเจ้า แล้วก็ตี้สำคัญคืออายุมั่นขวัญยืนตวยเจ้า แต่ว่ามั่นหน้านี่บ่ได้เนาะ อันนี้เฮาอู้กั๋นเล่นบ่ได้นะเจ้า เส้นทางตังปุ้นนะเจ้า มันจะเป๋นตางไปวิหารจตุรมุขเนาะ เป๋นวิหารตี้อยู่กู้ตี้วัดนี้มาเป๋น 1,800 กว่าปี๋แล้วนะเจ้า เป๋นของเก่าของแก่แต๊ๆ นะเจ้า ของเมืองเจียงใหม่เฮาเนาะ แต่ละวัดเนี่ยก็จะอยู่ใก้ๆ กั๋น บ่ได้ห่างกั๋นนักนะเจ้า
มีตุ๊กข์มีเศร้า พอสิ้นปี๋เก่า
ก็เดี๋ยวเฮาเข้าไปไหว้พระในโบสถ์นะเจ้า
ม่วนงันสุขสันต์กั๋นไป
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ต่างไปสู่วัดวา ปากั๋นฟังเตสน์ธรรม ดื่มด่ำผลบุญอุ่นใจ๋ ฮ่วมงานบุญสุนทานทำดี ประเพณีคนทรายทั่วไป ได้แอ่วม่วนใจ๋ ได้ผลบุญนำ ปี๋เก่าก็ล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็มาฮอดมาเถิง ประเพณีปี๋ใหม่เมืองเฮา
กู้คนเจ้า ต๋อนนี้อยู่ตี้วัดดวงดีนะเจ้า ก้าจื้อนี่ก็ โอ้ย เป๋นสิริมงคลขนาดเจ้า ปะ เดี๋ยวเซาะหวยสักใบก่อนเน่อ แต่ว่าก่อนจะเซาะหวยเนี่ย เฮาจะต้องไปกราบไหว้พระพุทธรูปในวัดก่อนเจ้า ตี้นี่นะเจ้า วัดอาจจะอยู่ติดกั๋นเนาะ ถ้าสมมติว่ามีถนนคนเดิน ถ้าใผเกยมาเนี่ย เฮาก็เอารถมาจอด แล้วก็สามารถจะเดินเชื่อมกั๋นได้หมดเจ้า แถวเนี่ย วัดจะอยู่ใก้กั๋นหมดเลยเนาะ ตังนี้ตี้เฮาเข้ามาเนี่ย เป๋นตังหลังวัดเนาะเจ้า
จุเฮาเหมือนจุหมาน้อยขึ้นดอย เปิ้นคง
ไปไหว้พระกั๋นเจ้า
เปิ้นคงจะหันว่าเฮาต่ำต้อย หันเปิ้นเฮาเป๋นดีมาคอย มากึ๊ดกึ๊ดกอยมันน้อยอกหมองใจ๋ เปิ้นอู้กับเฮา
กู้คนเจ้า เฮาไหว้พระเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาดูบรรยากาศรอบๆ ภายในวัดนะเจ้า คือวัดดวงดีเนี่ย แค่เฮาได้เข้ามาเนี่ย เฮาก็ฮู้สึกว่าดวงเฮาดีแล้วอะกู้คน ก้าจื้อนี่ก็กิ๋นไปเกิ่งแล้วอะ มีความเป๋นสิริมงคลขนาดเจ้า อยากหื้อกู้คนได้มีโอกาสมาไหว้พระตี้นี่กั๋นเน่อ ปะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ ร่มรื่นขนาดเจ้า เก๊าไม้เก๊าตอกก็เปิ้นก็ปลูกไว้จัดงาม
เสียใจ เป๋นแต๊เป๋น
แล้วภายในวัดเนี่ย วันดาบอกเลยนะเจ้าว่าสะอาดขนาดเลย ถึงแม้จะอยู่ก๋างเมืองเจียงใหม่ แต่ก็มีความร่มรื่นเนาะ เสียงนก เสียงธรรมชาติเนี่ย คือมันบอกได้เลยว่าแบบทุกคนต้องมาเจ้า บริเวณนี้ก็เป๋นตู้รับบริจาคนะเจ้า เป๋นรับบริจาคเป๋นเจ้าภาพผ้าห่มเจดีย์ดวงดีนะเจ้า แล้วก็บริจาคเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคากุฏิเน่อ
คนใหม่ เปิ้นบ่ฮู้ว่าเฮาคือ
เจ้า ทุกคน ตี้วันดายืนอยู่นี้เป๋นบริเวณหน้าวัดนะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นประตู๋ทางเข้าด้านหน้าวัดเน่อ ถ้าเฮาเดินออกไปเลี้ยวขวา ก็จะเจออนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะเจ้า ตี้ทุกวันอาทิตย์จะมีถนนคนเดินเนาะ ถ้าใผได้มีโอกาสมาเดินแอ่วถนนคนเดิน เอ๊ะ จะเข้าห้องน้ำเจ็บต๊อง ก็มาเข้าห้องน้ำตี้นี่ได้ เพราะตี้เนี่ยห้องน้ำเปิ้นสะอาดขนาดเจ้ากู้คน แล้วก็บริเวณด้านหลังวัดตะกี้ตี้วันดาเข้ามาเนี่ย เฮาสามารถจะไปทะลุประตู๋ท่าแพได้เลยเจ้า เจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้วัดพระสิงห์นะเจ้า วัดพระสิงห์เป๋นวัดตี้ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์นะเจ้าทุกคน แล้ววันนี้ตี้วันดามาเนี่ย เปิ้นปิดบูรณะนะเจ้า แต่บ่เป๋นหยังเนาะ ถ้าใจ๋เฮามาเถิงเนี่ย อย่างใดอะ เฮาไหว้อยู่ตังนอกเนี่ย เฮาก็ได้บุญเหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วละอ่อนตี้มาเฮียนเจียงใหม่เนี่ย เข้ามาเฮียนเจียงใหม่กู้คนน่ะ จะต้องฮู้จักวัดพระสิงห์ดีเหมือนกั๋นเจ้า เพราะว่าหน้าวัดพระสิงห์อะ มีเจียงใหม่คอสเมติกเจ้า ไหว้พระเสร็จแล้ว เฮาก็ไปช้อปปิ้งซื้อของเลยเจ้า งามภายในแล้วก็ไปงามภายนอกต่อนะเจ้ากู้คน วันดาขอไหว้พระก่อนนะเจ้า
มาปะคนยาก เซาะตะหลิวมาปบดำปาก กั๋วข้างคากซ้ำมาปะ
เจ้า วัดพระสิงห์นะเจ้า สุมาเจ้า ตังในเปิ้นบ่ได้ปิดเน่อ เดี๋ยวเฮาเข้ามาไหว้พระพุทธสิหิงค์กั๋นนะเจ้า พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปหล่อสำริด ลงรักปิดทอง หน้าตักกว้าง 1 เมตร สกุลช่างล้านนานะเจ้า ในรัชสมัยพญาแสนเมืองมา กษัตริย์เมืองเจียงใหม่ ราชวงศ์มังรายองค์ที่ 7 ได้อัญเชิญจากเมืองเชียงรายมาประดิษฐานตี้วัดลีเชียงพระ หรือวัดพระสิหิงค์วรมหาวิหารในปัจจุบัน นับเป๋นพระพุทธรูปสำคัญกู้บ้านกู้เมืองเจียงใหม่มาแต่โบราณกาล ในวันสงกรานต์หรือวันปี๋ใหม่เมือง จะอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนรถบุษบกแห่รอบเมืองเจียงใหม่ เพื่อหื้อประชาชนเจียงใหม่ได้สักการะบูชาเป๋นประเพณีตี้สืบต่อมาหลายปี๋แล้วนะเจ้า และในปี๋ใหม่เมืองปี๋นี้ ถึงแม้ว่าเฮาจะบ่ได้มีประเพณีแห่รถบุษบกรอบเมืองเจียงใหม่ ทุกคนก็สามารถจะมากราบไหว้ได้นะเจ้า ช่วงนี้คนบ่นักเจ้า มาเสาร์อาทิตย์ก็ได้เน่อ เฮาเข้าไปไหว้พระตังในกั๋นเจ้า
หนวกปบจ้างซอตึงวัน นั้นเนาะ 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 ปี้บ่เจาะเมาะจ้างเซาะหากั๋น งืดคนเฮาตัดตี้เก่าบ่คัน งืดเหมือนกั๋นตัดตี้คัน
เจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่วัดเจดีย์หลวงเจ้า ทุกคนเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เป๋นยุคตี้ใผๆ ก็กั๋วกั๋นเนาะ ตี้วัดเจดีย์หลวงเปิ้นมีมาตรก๋านความปลอดภัยตี้สุดยอดเลยเจ้ากู้คน ตี้นี่เป๋นอุโมงค์ตี้เข้าไปจะฆ่าเชื้อนะเจ้า แล้วก็มีพี่ๆ ตี้เปิ้นดูแลความปลอดภัยเนี่ย ใจ๊เครื่องเทอร์โมสแกนวัดไข้เฮาตวยเจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปตังในกั๋นเนาะ
เฮาบ่ฮ้อนหาย เฮาบ่ย้ายใครเคลื่อนไปไหน เฮาสุขสำราญ
ทุกคนเจ้า ต้องอยู่ในเนี่ย 15 วิเจ้า ไอกับฮูเข้ามานี่ 15 วิเน่อ โอเค ได้ละ
ไม้ดงดอยผาม่อน ห้วยริน
แล้วก็ถอดรองเท้าด้านนอกเนาะ
ได้ลงเล่นน้ำเย็นดับฮ้อน
แล้วก็จะมีพี่ๆ ตี้ดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ย วัดไข้โดยใจ๊เครื่องเทอร์โมสแกนกั๋นเน่อ เจ้า บ่าเดี่ยวนี้เฮาเข้ามาบริเวณในวิหารแล้วนะเจ้า ด้านในอะ เปิ้นจัดได้สวยงามขนาดเลยเจ้า ดีงามขนาด เดี๋ยววันดาขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะเจ้า
ยิ่งใหญ่เทียมฟ้า เฮาต่างยกเยิง เฮาลำเปิงได้เปิงแต่จา บุญเปิ้นล้นฟ้า อยากจะหาใผมาเหมือนได้ หมู่เจ้าเขาเฮาจึงไหว้วอน เตพ
หลังจากตี้เฮาไหว้พระในวิหารแล้วนะเจ้า เฮาก็มาเดินชมความงามของเจดีย์หลวงตังหลังนี้นะเจ้า เจดีย์หลวงนะเจ้า เป๋นเจดีย์อิฐโบราณตี้ใหญ่ที่สุดแห่งนึ่งของจังหวัดเจียงใหม่ ด้านหน้าประตู๋วิหารมีบันไดนาคเลื้อย เลื้อยลงมาใช้หางกระวัดขึ้นไปเป๋นซุ้มประตู๋ ถือว่าเป๋นนาคตี้งามที่สุดของภาคเหนือเลยเจ้า นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตี้สำคัญหื้อเฮาได้กราบไหว้บูชา บ่ว่าจะเป๋นพระประธานในวิหารหลวง พระนอนซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังเจดีย์ เสาอินทขิล หรือเสาหลักเมืองตี้ตั้งอยู่ก๋างวิหารจตุรมุขศิลปะแบบล้านนาประยุกต์ ตี้วัดนี้ก็จะมีประเพณีใส่ขันดอกอินทขิล หรือว่าใส่ขันดอกบูชาศาลหลักเมืองของจังหวัดเจียงใหม่ปี๋ละหนึ่งครั้งนะเจ้า เจื้อว่ากู้คนน่าจะเกยมากั๋นนะเจ้า ทุกคนเจ้า ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้วัดหมื่นล้านเจ้า โอ้ย ก้าจื้อนะเจ้าก็เป๋นสิริมงคลขนาด แค่เตียวเข้ามาในวัดนี่นะเจ้า ก็ได้ไป 1 ล้านแล้วนะเจ้า เข้ามายกมือไหว้สานะเจ้า ได้ไปแหม 100 ล้านเจ้า แล้วเดี๋ยวเข้าไปกราบพระตังใน จะได้หมื่นล้านแน่นอนเจ้ากู้คน ตวยวันดามาเจ้า
มันเต๊อะ จ้างมันเต๊อะ จ้างมัน จ้างมันเต๊อะ จ้างมันเต๊อะ จ้างมัน จ้างมันเต๊อะ จ้างมันเต๊อะ จ้างมัน ใผจะ
ทุกคนเจ้า ต๋อนนี้ภายในวิหารของวัดหมื่นล้านนะเจ้า ก่ำลังอยู่ในช่วงบูรณะซ่อมแซมอยู่นะเจ้า และตะกี้วันดาได้มีโอกาสอู้กับพระตี้เปิ้นจ๋ำวัดอยู่ตี้นี่ เปิ้นบอกว่าขอเชิญชวนทุกท่านเป๋นเจ้าภาพบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารวัดหมื่นล้านตวยกั๋นนะเจ้า โดยติดต่อมาได้ตี้เบอร์ 053 214 650 และ 053 214 675 นะเจ้า วันดาถือโอกาสเป๋นสะพานบุญนะเจ้า บุญในครั้งนี้เป๋นบุญใหญ่บุญหลวงนะเจ้า ขอหื้อได้เป๋นเศรษฐีหมื่นล้าน สมจื้อวัดนะเจ้ากู้คน สาธุ กะเดี๋ยวเฮาเข้าไปไหว้พระตังในตวยกั๋นเจ้า
ปากแหมแก้มมองต้องยอม มันดอกตะล่อมจะหื้อมันหอมจะใด ใผจะหน่ายจะก้ายเข้าไปเต๊อะ กู้อิงเมอะมีเปิ้นเลอะเซาะเอาใหม่ ใผจะเกลียดจะโขดบ่ขอโต้ษใผ ตุ๊กเต้าใดใผผิดอย่างใดจ้างมัน
เจ้าทุกคน บ่าเดี่ยวนี้เฮาทำบุญตวยกั๋นครบเก้าวัดแล้วนะเจ้า ก็คือทุกคนน่ะดูอยู่ตี้บ้าน ก็ขอหื้อเสมือนได้บุญเหมือนกับตี้วันดาได้มาทำบุญเก้าวัดตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ตั้งแต่เจ๊าเลยเนาะ ตั้งแต่ 9 โมงจ๋นเถิงบ่าเดี่ยวเนี่ยก็จะ 6 โมงแลงแล้วเจ้า อยากหื้อกู้คนกดติดต๋าม กดถูกใจ๋เพจ Wanda Wonder ตวยนะเจ้า จะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อวันดาเนี่ยได้มาตากแดดนะเจ้า แล้วก็ทำคลิปดีๆ เพื่อทุกคนนะเจ้า ว่าไปแล้วสถานการณ์บ่าเดี่ยวเนี่ย โควิด-19 เนี่ย ทุกคนเสพข่าวแล้วก็เป๋นแพนิคเนาะ เป๋นตื่นกั๋วกั๋นละ เสพข่าวว่า โอ๊ย ละอ่อน 6 เดือนเป๋นโควิด ใจ๋บ่ดีเจ้า ใก้แล้วเจ้า คนฟังข่าวเจ้า ใก้จะเป๋นประสาทแล้วเจ้า แต่เฮาอะก็สามารถจะออกจากบ้านได้เจ้าทุกคน แค่เฮาอันดับแรกตั้งสติก่อนเจ้า อันดับตี้สอง พกแมสเจ้า ออกจากบ้าน อันดับตี้สาม พกแอลกอฮอล์เจล อันดับตี้สี่คือล้างมือบ่อยๆ เจ้า เจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า ต้องขอขอบคุณร้านดีๆ นะเจ้า เดลี่คาเฟ่นะเจ้า ตี้อยู่ในปั๊มเชลล์กู้สาขานะเจ้า โอ้ย ฮ้อนๆ มานะเจ้า เข้ามานะเจ้า แอร์เย็นจุ่มอกเย็นใจ๋เจ้า แล้วก็ในร้านนะเจ้า ยังมีมุมกาแฟนะเจ้า หื้อเฮาได้นั่งทานนะเจ้า อยู่ได้ทั้งวันเลยเน่อ มีขนมขบเคี้ยวหื้อทานเล่นนะเจ้า แล้วก็มีอาหารจานเดียวเนาะ อย่างตี้ว่าเจ้า ราคาก็เป๋นมิตรภาพตวยเจ้า ภายในปั๊มเชลล์นะเจ้า เฮาก็เอารถมาล้างอัดฉีดได้ เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้ ห้องน้ำเปิ้นก็สะอาด และตี้สำคัญนะเจ้า น้ำมันดีเชลพาวเวอร์ของเปิ้นนะเจ้า มันตึงเน็ตแต๊ๆ เจ้า สมคำร่ำลือเจ้า สำหรับวันนี้ Wanda Wonder อัศจรรย์วันดา ขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า ปะกั๋นใหม่ EP หน้าเจ้า บ๊ายบายเจ้า ความรักก็เหมือนโควิด บ่ได้ติด แค่คิดไปเอง